อ่าอัปเดตสถานการณ์ครับผมโอ้โหดูการย่างของพี่เขานะ ใส่เป็นร้อยไม้นะ พี่ย่างแต่กี่โมงกันนี่
ตีหนึ่งตีหนึ่ง
ย่างแต่ตีหนึ่งเนาะอันนี้มืออาชีพนะดูเตาเขา ดูครับนี่ย่างครับ
มาจากไหนนี่
เอาพอดีมาจากเมืองครับผม
เอาไปทำอะไร
พอดีไปทำคอนเทนต์
ฮะ
ไปทำคอนเทนต์มา
ทำคอนเทนต์มา
ครับครับผม
นึกว่าไปชนไก่มา
ครับผมไปชนไก่ด้วยครับสองสาวอ่าครับดูครับนี่ อันนี้เลี้ยงทั้งอำเภอปราสาทกาบเชิงนะส่งทั่วเช้าดูข้าวเหนียวนึ่ง นึ่งทำบ้าอะไรเยอะแยะแท้ตั้งห้าหม้อหกหม้อนี่ กินหมดไหมดิ เอา โอ้
ลงทานลงทาน
เออ โอ้ดูครับใหม่ๆสดๆนะ อ่าถามหน่อยครับสถานการณ์ชายแดนเป็นไงบ้างครับตอนนี้ครับถามหน่อยครับ ไม่ไม่ตอบอีก
รถข้างหลังค่ะรถข้างหลัง ยายต้องร่มไปหวะ
โอ้ตับเยอะมากนะ โอ้ยสถานการณ์ชายแดนเป็นไง
ให้เฝ้าระวัง
เอาตรงๆ ออกสื่ออยู่นั่นนี่แหละ
เฝ้าระวังเหมือนเดิมเนาะ
เออเฝ้าระวังเนาะเออ
เก็บเสื้อผ้าไว้
เก็บเสื้อผ้าไว้เนาะ
เดี๋ยวเธอเก็บมาตั้งสองเดือนสามเดือนแล้ว เก็บมาไม่เห็นได้ไปสักที
อันนี้ซื้อไปขายเราไปกินเองนี่โอ้ย เอาไปขาย
ขาย
เลือกเอาดีๆหน่อยเอาที่มันอร่อยๆเข้าใจไหมชิมก่อน
ที่มันสุกๆมากอ่ะ อร่อยทุกอย่างเลย